Notion สำหรับ HR อี พี สอง empeo จะมาปูพื้นฐานการใช้ Notion ตั้งแต่การใช้งานครั้งแรกไปจนถึงการสร้างคู่มือให้พนักงานใหม่จนเสร็จเลย เริ่มต้นให้เราเข้าไปที่ notion dot com และลงทะเบียนเข้าใช้งานฟรีได้เลย หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยจะเข้ามาสู่ Workspace ที่มีเพจตัวอย่างจาก Notion มาให้ เราจะทำการสร้างหน้าใหม่กัน โดยกดไปที่ปุ่ม Create New Page ที่ด้านซ้ายบน และเลื่อนปิดแท็บซ้ายมือได้ที่ปุ่มนี้ จากนั้นเราต้องตั้งชื่อให้กับหน้านี้ โดยตัวอย่างเนี้ยจะเป็นการใส่ชื่อของบริษัทเข้าไป จากนั้นกด Add Emoji เพื่อเลือกไอคอนน่ารักน่ารักเป็นการตกแต่งได้ด้วยนะ จากนั้นลองใส่หัวข้อในคู่มือไปทีละบรรทัด ตัวอย่างเนี่ยเราก็จะมี สาม หัวข้อแบ่งได้เป็น สาม บรรทัด ซึ่งใน Notion เนี้ยแต่ละบรรทัดเราสามารถเคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ เพื่อนๆสามารถคลิกซ้ายค้างไว้และทำการปรับเลื่อนตำแหน่ง หรือถ้าต้องการเปลี่ยนรูปแบบให้กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งไปที่ Turn into และเปลี่ยนเป้าหมายเป็นรูปแบบอื่นๆ เช่น ตัวอย่างนี้เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นหัวข้อ เราก็จะเลือกไปที่ heading ตัวหนังสือก็จะใหญ่เด่นชัดขึ้นมาทันที หรือถ้าเปลี่ยนเป็นแบบ toggle ก็จะช่วยให้เราสามารถคลิกพับเก็บเนื้อหาได้ด้วย ถ้าอยากจะตีเส้นคั่นหมวดหมู่ก็เพียงแค่พิมพ์ขีด dash ไป สาม ครั้ง เราก็จะได้เส้นขีดยาวสำหรับมากั้นข้อได้ทันที ส่วนหัวข้อที่มีเนื้อหาเยอะๆ เช่น มาตรฐานการบริการที่มีหลายข้อเนี่ยแนะนำให้สร้างเพจใหม่เลย โดยกด turn into แล้วเลือกเป็นเพจก็จะเปลี่ยนให้บรรทัดนี้เป็นเพจที่สามารถคลิกเข้าไปในหน้าใหม่ได้ทันที หลังจากสร้างหน้าเพจใหม่แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อมูล หรือก๊อปเนื้อหาที่มีอยู่แล้วมาวางได้เลย พนักงานสามารถกดเข้ามาอ่านได้ทั้งหน้าเลยนะ เป็นไงบ้างล่ะครับ นี่แค่เครื่องมือพื้นฐานของ Notion เท่านั้นนะ ใครอยากรู้วิธีทำหน้าแนะนำเพื่อนร่วมงาน หรือแนะนำหน้าสาขาแบบเก๋ๆแบบนี้แล้วก็คอมเมนต์คำว่าตามต่อแล้วกดติดตาม empeo ไว้ได้เลย